มีความยินดีนะครับ ก็คงรู้สึกเหมือนเหมือนกันนะฮะพวกเราคงมีความสุขที่วันนี้ได้มาร่วมในงาน พิธีเปิดนะครับสวนพฤกษาภิรมย์หรือ Art Botanic Garden ที่เมืองหัวหินในวันนี้นะครับ ก็คิดว่าเป็น สิ่งที่น่ารักสวยงาม และก็เสริมแต่งให้กับเมืองหัวหินเป็นอย่างยิ่งนะครับ พูดถึงเมืองหัวหินแล้วเนี่ยอยากให้พวกเราได้มีความภาคภูมิใจนะครับ ในฐานะที่ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับที่ติดอันดับโลก แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย หัวหินนี่ก็อายุมาถึงวันนี้ก็ร้อยกว่าปีนะครับเขาก็นับอายุเมืองหัวหิน วันที่เส้นทางรถไฟมาถึง พอเส้นทางรถไฟมาถึงสมัยนั้นรถไฟจากกรุงเทพมาถึงก็อยู่แค่ชะอำนะครับ แล้วก็ได้มีการต่อเส้นทางรถไฟจากชะอำมาหัวหิน โดยกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินผู้ว่าการการรถไฟในสมัยนั้น ดังนั้นเมื่อรถไฟมาถึงหัวหินเมื่อไหร่ก็คือเปิดความสวยงามให้เห็นถึงหาดทราย น้ำทะเล ตอนนั้นยังไม่เรียกเมืองหัวหินนะครับเขาก็เรียกกันว่าสมอเลียง เรียกว่าแหลมหิน แล้วต่อมาถึงจะเปลี่ยนเป็นเมืองหัวหิน เมื่อรถไฟมาถึงแล้วจากนั้นเมืองหัวหินก็เลยเป็นที่รู้จักในความงดงามของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับไม่เพียงพอนะครับ เหมือนกับร่างกายมนุษย์บางทีเราเกิดมาแล้ว โครงสร้างดีนะครับ สวยงาม แต่ถ้าเกิดมีอาภรณ์ที่สวยงามประดับร่างกาย ก็คือมีศิลปะ เข้ามาร่วมกับโครงสร้างทางธรรมชาติ ดังนั้นธรรมชาติบวกศิลปะคือความงดงามที่สมบูรณ์ ดังนั้นหลังจากที่เมืองหัวหินมีธรรมชาติที่เป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยต่อมาก็มีการต่อเติม ด้วยงานศิลปะในรูปแบบของสถาปัตยกรรมของเมืองนะครับ ตอนนั้นก็ มีการก่อสร้างสถานีรถไฟ นะครับ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นของ คลาสสิกที่สุดนะครับ พอใครพูดถึงเมืองหัวหินเนี่ย จะนึกถึงภาพของสถานีรถไฟ ในสถาปัตยกรรมสไตล์วิกตอเรียนที่ออกแบบโดยสถาปัตย์ นักสถาปัตยกรรมจากอิตาลีนะครับมิสเตอร์ฟูโกติเป็นคนออกแบบร้อยกว่าปีนะครับ วันนี้ฟูโกติก็สร้างผลงานสถาปัตยกรรมในสไตล์ของวิกตอเรียนที่เป็นสถานีรถไฟหัวหิน ที่เป็นงานศิลปะ ที่มาเสริม ความงดงามให้กับเมืองหัวหิน นอกจากนั้นแล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่งดงามอีกแห่งหนึ่ง ก็คือโรงแรมรถไฟหัวหินนะครับ ในสไตล์หัวหิน ในสไตล์ colonial style นะครับ ก็คือระเบียงกว้างเพดานสูง ซึ่งเป็นผลงานของมิสเตอร์ดีกาซี่จากอิตาเลียน นะครับแล้วก็ยังมีตลาดชัดชัยนะครับเห็นไหมฮะที่เป็นสถาปัตยกรรมครึ่งวงกลมเจ็ดครึ่งวงกลมนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานออกแบบสร้างโดยกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินดังนั้นเนี่ยสัญลักษณ์ของตลาดฉัตรชัยสัญลักษณ์ของสถานีรถไฟหัวหินหรือสถาลักษณ์สัญลักษณ์ของโรงแรมรถไฟหัวหินเนี่ยเป็นงานสถาปัตยกรรมเป็นงานอาร์ตที่มาเสริมเสน่ห์ให้กับเมืองหัวหินจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับหัวหินก็เลยเติบโตขึ้นมาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คลาสสิกบางท่านเรียกหัวหินก็คือโมนาโกของเมืองไทย แล้วหลังจากนั้นมาวันนี้เนี่ยก็มี man-made destination เกิดขึ้นนะครับเช่นมีสวนน้ำ มีโรงแรมมีศูนย์การค้ามี sport club ก็คือว่าเป็นการเติม man-made destination กับธรรมชาติก็คือความยิ่งใหญ่ของเมืองหัวหินมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้ เป็นวันที่พิเศษนะครับที่เราจะมีงาน อาร์ตนะครับเข้ามาเสริมเพราะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยหัวหินอาจจะเป็นเพียง tourist destination แต่จากนี้ไปเนี่ยเราจะได้เห็นหัวหินเป็นทั้ง tourist destination แล้วก็เป็น art destination พอพูดถึง art destination เนี่ยครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับว่า ผลงานของศิลปินคนเดียวเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยใช้นิ้วใช้มือใช้นิ้ว ใช้มือ ใช้ความคิด creative คนคนเดียวเนี่ยสามารถสร้างเมืองทั้งเมืองได้ เรานึกถึงเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ นึกถึงเมืองฟลอเรนซ์ เมืองฟลอเรนซ์เนี่ยถ้านึกถึงเมืองฟลอเรนซ์เรานึกถึงใคร เรานึกถึงไมเคิลแองเจโลผู้ปั้นประติมากรรมเดวิด แค่เดวิดชิ้นเดียวเกิดจากสถาปนิกคือไมเคิลแองเจโลคนเดียว ทำให้ทุกวันนี้ เมืองฟลอเรนซ์เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเมืองฟลอเรนซ์เพื่อที่จะไปหาเดวิดไปเยี่ยมเดวิดไปชมความงดงามของเดวิด นั่นคืออิทธิพลของศิลปินเพียงคนเดียวนะครับคนคนเดียวที่ใช้ความคิดใช้นิ้วมือใช้มือเนี่ยปั้นงานศิลปะขึ้นมาแล้วสร้างเมืองฟลอเรนซ์ให้ทั่วโลกรู้จักมาจนกระทั่งวันนี้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของศิลปิน แล้วก็ไปนึกถึงอีกเมืองหนึ่งนะครับก็เมืองบาร์เซโลนา นะครับถ้าใครไปเมืองบาร์เซโลนาเนี่ย เราจะต้องนึกถึงแอนโทนี กาวดี นะครับที่เป็นทั้งสถาปนิกเป็นทั้งศิลปินผู้มีผลงานทางด้านศิลปะและมีผลงานสถาปัตยกรรมที่ทุกคนรู้จักหมด โดยเฉพาะเรื่องผลงานทางด้านโมเสก เขาสามารถที่จะหล่อหลอมงานศิลปะให้เข้ากับเมือง ทุกวันนี้คนไปบาร์เซโลนาเนี่ยนะไปก็เพราะว่าไม่ใช่เพราะทีมฟุตบอลบาร์เซโลนานะแต่ไปดูเกาดี้ไปดูผลงานสถาปัตยกรรมของเกาดี้ไปดูงานศิลปะของเกาดี้ เห็นไหมนี่คือความยิ่งใหญ่ของศิลปินคนเดียวอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเกาะอยู่เกาะหนึ่ง ของญี่ปุ่นเนี่ย เกาะนาโอชิมะ ไม่มีใครรู้จักเลย นะครับไม่มีใครรู้จักนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมีศิลปินคนหนึ่งชื่อยาโยอิ นะครับไปปั้น รูปฟักทอง นะครับแล้วก็ไปวางไว้กลางแจ้ง คนตื่นเต้นไปดูฟักทองกลางแจ้ง ที่เกาะแห่งนี้นะครับทำให้เกาะนาโอยาม่านะครับเป็นเกาะเล็กๆวันนี้กลายเป็นเกาะท่องเที่ยวระดับโลก ด้วยผลงานที่ปั้นฟักทอง ของยาโยอิชิ้นเดียว นะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะมีงานศิลปะนะครับที่เกิดขึ้นจากศิลปินในท้องถิ่น แล้วก็สร้างงานนั้นให้เป็นงานยิ่งใหญ่เนี่ยจะเป็นการเสริมเมือง นะครับโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่น ฟลอเรนซ์บาร์เซโลนานะครับหรือเมืองเกาะที่ผมบอกที่ญี่ปุ่นแต่ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับวันนี้เราเปิด สวนพฤกษาภิรมย์นะครับที่เป็นการหล่อหลอมผสมผสานระหว่าง art กับธรรมชาติของเรานี่ทั้ง art ทั้งธรรมชาตินะครับธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติคือต้นมะขามเนี่ย อายุตั้งร้อยกว่าปีอยู่กับต้นจามจุรีอายุร้อยกว่าปี เหมือนกับคู่รักนะครับอยู่ด้วยกันนะเสร็จแล้วเราก็ยังมามีงานที่ ศิลปินท้องถิ่นได้สร้างขึ้นนะครับก็คือ The Wall นะครับกำแพงพฤกษา นะครับที่วาดโดยศิลปินชาวหัวหินคือคุณนุ่น ใช้เวลาวาดเกือบสามเดือนต้องต่อนั่งร้านขึ้นไปยี่สิบสามเมตร วาดไปนั่งร้านสั่นไป นะครับแต่ก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ได้ผลงานที่สะท้อนถึงอารมณ์ของธรรมชาตินะครับพฤกษาต้นไม้ใบไม้ต่างๆ ตามที่ปรากฏอยู่ให้เราเห็นบนพื้นที่กำแพงประมาณ สี่พัน ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นภาพวาด mural art บนฝาผนังโดยศิลปินคนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนั้นแล้วเรายังได้รับเกียรติจาก คุณโลเล มาช่วยสร้างงานศิลปะก็คือหนุ่มชาวเลหรือ The Wing นะครับพอพูดถึงคุณโลเลเนี่ยทุกท่านต้องจำได้วันที่บ้านเมืองเราเกิด crisis เกิดต้มยำกุ้งเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย คุณโลเลเนี่ย ได้เป็นคนคิดงานศิลปะชิ้นหนึ่งชื่อดอลลาร์ เป็นรูปชายหนุ่มที่เหม่อลอยเพราะหมดหวังสิ้นหวังหมดเนื้อหมดตัวกับเศรษฐกิจที่เสียหาย แล้วก็ รูปปั้นของดอลลาร์นั้นก็มีชื่อเสียง ในระดับสากลว่าเป็นผลงานที่สะท้อนถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้นของผู้คนต่อภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น นะครับนั่นคือผลงานที่โดดเด่นของคุณโลเลซึ่งเป็นศิลปินชาวหัวหินอีกเช่นเดียวกันวันนี้คุณโลเลก็มาสร้างงานศิลปะ นะครับอย่างที่คุณโลเลได้บอกว่า หนุ่มชาวเลหรือเดอะวิงก็เป็นเรื่องของว่าหัวหินเนี่ย เป็นเมืองประมงนะครับ หนุ่มชาวเลอาจจะเป็นเจนสองเจนสาม ไปเรียนกลับมามีความรู้แต่ก็ยังนึกถึงบ้านเกิดเมืองนอน อยากจะกลับมาอยู่กับท้องทะเลมารักษาธรรมชาติมาอนุรักษ์เต่า ก็กลับมาฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของหนุ่มชาวเลอุ้มเต่าและมีวิงมีวิงก็คือการมองเข้าสู่อนาคต นะครับฉะนั้นเข้ามาในนี้ก็จะมีเรื่องธรรมชาตินะครับมี กำแพงพฤกษาหรือเดอะวอลล์มีหนุ่มชาวเลหรือเดอะวิง แล้วก็ยังมีงานอาร์ตอีกนะครับอย่างที่ท่านเห็นเนี่ย งานเซรามิกนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้เนี่ยเป็นเซรามิกที่เกิดขึ้นจาก ดินของดินแดนแผ่นดินแห่งนี้แถวจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนะครับที่ผลิตโดยศิลปินของโรงทำ เซรามิกที่จังหวัดราชบุรีนะครับสวยงดงามนะครับก็ไปที่อื่นไม่เจอก็จะเจอเฉพาะบริเวณแถวนี้ฉะนั้นเนี่ยเป็นการหล่อหลอมงานศิลปะนะครับจากศิลปินของท้องถิ่นเพื่อที่จะมาสร้างสวนแห่งนี้นะครับให้เป็นสวนอาร์ตและก็อยู่กับธรรมชาติต่อไปก็คงจะเป็น destination ที่สำคัญต่อไปนะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราได้ช่วยกันนะครับในการที่จะ สนับสนุนนะครับศิลปินในเมืองหัวหินซึ่งมีอีกเยอะนะครับอย่างท่านอาจารย์ทวีก็อยู่ที่นี่อาจารย์ทวีก็ถือว่าเป็นศิลปินที่เขียน ผลงานภาพสีน้ำอันดับต้นๆเลยที่ว่า top five ของประเทศไทยเนี่ยต้องนึกถึงอาจารย์ทวีเกษางามในเรื่องผลงานอาร์ตทางด้านผลงานสีน้ำนะครับเนี่ยผมอยากเห็นว่าเรารวบรวมคนดีเมืองหัวหินศิลปินเมืองหัวหินแล้วก็มาสร้างบุคลิกลักษณะให้หัวหินนอกจากเป็นเมืองเซเลบนะครับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกนะครับเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมเป็นเมืองแห่งความสุขนะครับแล้วก็ยังเป็นเมืองแห่งศิลปะเนี่ยต่อไปเนี่ยหัวหินก็จะเติบโตขึ้นไป แล้วก็จะมีภาพลักษณ์ของความเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับสูงขึ้นไปอย่างต่อเนื่องและก็จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศ วันนี้เศรษฐกิจของประเทศเราเนี่ย เราก็เจอเจอเจอทุกเจอทุกดอกครับวันนี้นะเจอทุกเรื่องเจอสงครามเศรษฐกิจ เจอสงครามการค้าเจอภาษีการค้าจากท่านทรัมป์ เจอปัญหาเรื่องเทคโนโลยีปัญหาโลกร้อน มาภายในเราก็ยังมีปัญหาหลายๆอย่างอย่างอย่างอื่นอีกเยอะแต่วันนี้เราที่เราอยู่ได้ยืนยันอยู่ได้ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าเรายังเป็นเมืองท่องเที่ยว เรายังมีเศรษฐกิจท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวค้ำยันให้กับเศรษฐกิจของเราพออยู่ได้ถ้าวันนี้ไม่มีเรื่องท่องเที่ยวนะครับเศรษฐกิจเราจมน้ำหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เหลือเรื่องท่องเที่ยวเรื่องเดียวในภาวะการปัจจุบันที่ยังพอเป็นไม้ค้ำยันให้กับระบบเศรษฐกิจคอยพยุงพี่น้องประชาชนคนยากคนจนและก็ผู้ประกอบการต่างจังหวัดให้พออยู่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นการสนับสนุนเมืองท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยให้มีความสวยสดงดงามมีกิจกรรมมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนวิธีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทางอ้อมอีกด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ที่เราได้มาเปิด สวนพฤกษาภิรมย์นะครับหรือ Art Botanic Garden เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะครับในการส่งเสริมเศรษฐกิจกิจกรรมในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับกิจกรรมที่จะสร้างเมืองหัวหินให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแล้วจะเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ให้กับประเทศไทย เมื่อกี้นี้พิธีกรบอกว่า ชอบชื่อนี้จังสวนพฤกษาภิรมย์นะฮะก็คงเข้าใจว่าพฤกษาก็อย่างที่เราเห็นนี่นะต้นไม้ภิรมย์ก็ความสุข Art Botanic Garden ก็คืองานศิลปะก็เป็นชื่อที่เพราะนะแต่จริงๆก็ชื่อนี้ก็มีความหมายซ่อนอยู่นะ นะครับ ผมก็ถามคุณพาบอกว่าชื่อพฤกษาภิรมย์เนี่ยดีไหม พาบอกว่าดีสิพ่อพ่อแม่เขาชื่อพลโทหญิงคูณภิรมย์ มีชื่อแม่อยู่ด้วย <laughs> ก็เลยเป็นพฤกษาภิรมย์นะฮะก็ มีความหมายถึงความงดงามนะครับความโอบอ้อมอารีต่างๆฉะนั้นผู้คนที่มาเที่ยวสวนพฤกษาภิรมย์นี้ก็ก็คงจะมีความสุขนะครับแล้วก็ทางโรงแรมอินเตอร์คอนเนี่ยเขาก็เป็นคนดูแลสวนนะครับดูแลความแล้วเขาก็ใจดีนะครับบอกว่าอยากที่จะเปิดให้กับนักท่องเที่ยวหรือพี่น้องประชาชนที่อยากจะเข้ามาเที่ยวสวนชมสวนก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะครับโดยทางโรงแรมอินเตอร์คอนก็จะเป็นคนดูแลเรื่องความงดงามความสวยงามและก็ความปลอดภัยต่างๆนะครับแขกโรงแรมอินเตอร์คอนก็มาได้หรือพี่น้องประชาชนก็สามารถเข้าทางศูนย์การค้าบลูพอร์ตก็ได้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมาชื่นชมกับความงดงามมาชื่นชมกับผลงานของศิลปินของเมืองไทยศิลปินท้องถิ่นของชาวหัวหินเราจะได้ภาคภูมิใจว่าบ้านเมืองเรามีของงดงามมีความสวยงามนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราชมความงดงามที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับตอนนี้เขาปิดไฟแล้วเอกก็บอกว่าพิธีการว่าเดี๋ยวก็จะเชิญพวกเราทุกท่านเนี่ย เห็น เดอะวิงใช่ไหมหนุ่มชาวเลเนี่ยเดี๋ยวเรามาร่วมกัน Three Coin in the Fountain นะครับโยนเหรียญลงน้ำพุ นะครับเพื่อความโชคดีนะครับและหลังจากนั้นก็คงจะค็อกเทลกันเล็กน้อยแล้วก็จะชม mapping ที่ยิ่งใหญ่ บนกำแพงพฤกษา นะครับ สี่พัน ตารางเมตรพร้อมกับเสียงเพลงแห่งความงดงามที่ได้เตรียมต้อนรับทุกท่านผมขอเปิดสวนพฤกษาภิรมย์ณบัดนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะเรียนเชิญ